สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆเตรียมไข่นะคะ เตรียมไข่ไว้เพื่อการปรุงดินปลูกนะคะ จะเป็นเปลือกไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ค่ะ เนี่ยนะคะ ที่แขวนไว้นี่ก็คือตากแดดแล้ว ไข่ไก่ที่เรากินทุกวันทุกวันแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกไว้อย่างเงี้ยค่ะ แขวนไว้เลยนะคะ ให้แห้ง ไม่ต้องเจอความชื้นค่ะ แล้วก็ให้เขาแขวนอยู่อย่างเงี้ย อยู่เป็นเดือนก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ตากแดดไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ สะสมไปเรื่อยๆค่ะ ให้ได้เยอะๆก่อน แล้วเราก็จะมาทำการ คั่วไข่ค่ะ ก็คือคั่วเปลือกไข่เนี่ย ให้เขาเรียกอะไร ให้สุกนะคะ เพื่อ ฆ่าเชื้อโรคใน ไข่ ในเปลือกไข่ก็จะมีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีนะคะ ถ้าเรายังไม่ทำการคั่วก่อน ถ้าเราบดบดบดทุบๆแล้วเอาไปโรยนี่ก็คือใช้ไม่ได้แน่นอนค่ะ จะทำให้รากของพืชเราเน่า เนี่ยค่ะ มันจะมีโปรตีนที่เกาะอยู่ในเปลือกไข่แต่ละใบนะคะ ที่เรา กระเทาะออกมาทำกับข้าวแล้ว แล้วก็จุลินทรีย์ดำๆเนี่ยค่ะ อาจจะมากินนะคะ ตัวเนี้ยเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่ดีค่ะ ในถุงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้ทำการตากแดดไว้บ้างแล้วนะคะ แล้วก็แขวนไว้นะคะ ก่อนจะทำเราก็จะเตรียมเนี่ยค่ะ กระทะที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แต่ตะหลิวนี้ยังใช้อยู่ค่ะ เป็นกระทะเทฟลอนที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ เทฟลอนหลุดไปแล้วนะคะ เราทอดไข่ทำกับข้าวไม่ได้แล้ว เพราะว่าจะเกิด สนิมขึ้นตรงนี้ค่ะ เวลาทำหลังเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะเอามาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ในเปลือกไข่เราก็จะมีธาตุอาหารแคลเซียมโพแทสเซียมอยู่สูงนะคะ ซึ่งเป็นธาตุอาหารของพืชค่ะ ซึ่งจำเป็นต่อการบำรุงต้นไม้นะคะ หรือเราเอาไปเป็นวัตถุปลูกนะคะ เป็นวัตถุผสมในกระถางต้นไม้ เพื่อเพิ่มการร่วนซุยของดินได้ค่ะ เห็นไหมคะ ไข่แต่ละใบเนี่ยต่อให้เราตากแดดยังไงก็จะเกิดเชื้อราอยู่ดีค่ะ เพราะว่าหน้าฝนนะคะ เราก็จะเอาเปลือกไข่ทั้งหมดนะคะ ใส่ในกระทะก่อน แล้วก็จะบี้บี้ให้มันแหลกก่อนนะคะ ไม่ได้โขลกก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะคั่วก่อนแล้วค่อยไปโขลกละเอียดอีกทีค่ะ ตัวนี้เป็นส่วนผสมในวัตถุปลูกพวกไม้กระถางดีนักค่ะ ผสมในกระถางไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ส่วนใหญ่จะไม้ดอกนี่จะเห็นผลดีค่ะ หมายถึงว่าจะเพิ่มสีสันด้วยนะคะ ดอกกุหลาบพวกนี้ค่ะทำให้สวยนะคะ นี่ก็ทดลองปลูกกุหลาบด้วย วัตถุปลูกที่ผสมด้วยเปลือกไข่มาประมาณหนึ่งแล้วค่ะ เกือบปีได้แล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าโอเคค่ะ ทำให้ดินร่วนซุยดีนะคะ แต่จะช่วยป้องกันแมลงไหม อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วแมลงก็ชอบเปลือกไข่อยู่นะ แต่เราจะเอาไปใส่เพียวๆ บุบๆ ตากแดดบุบๆ แล้วก็เอาไปใส่เลยเนี่ย คือไม่ได้แน่นอนค่ะ เกิดเชื้อรานะคะ นี่เราก็บุบไปแล้วถุงหนึ่งนะคะ เราจะคั่วครั้งเดียวเลยค่ะ ใส่ลงไปอีกเลยค่ะ แล้วก็บุบเช่นเดิมนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนที่เรารู้สึกว่ามันเยอะแล้ว แล้วเราค่อยไปคั่วทีเดียวค่ะ เมื่อก่อนก็ไม่รู้ประโยชน์ของเปลือกไข่เท่าไหร่ค่ะ แต่พอมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เราปลูกต้นไม้ เราก็ต้องค้นหาว่าอะไรมั่งที่เราสามารถ ที่จะนำมา DIY หรือใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวันเรา ก็อยู่กรุงเทพก็ได้ยินแต่ว่าเปลือกไข่มีประโยชน์นะ แต่เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทดลองค่ะ เพราะว่าหลายๆอย่างเราก็ซื้อกินอย่างเดียวนะคะ กับข้าวสำเร็จรูปทุกอย่างค่ะ แทบจะไม่มีเวลาแบบว่า มานั่งทำกินเหมือนกับอยู่ต่างจังหวัดเลยค่ะ ก็จะบี้ไปเรื่อยๆนะคะ เหลือถุงสุดท้ายแล้วค่ะ ใส่หน้ากากด้วยนะคะเนี่ย เพราะว่าอะไรกลิ่นไข่ก็ ไม่แรงหรอกค่ะ แต่ป้องกันพวกเชื้อ ไวรัสที่แบบว่าไม่ดีมันฟุ้งเข้าจมูกอะค่ะ เพราะเราเปลือกไข่เราสะสมไว้นาน เราไม่รู้ว่า มันจะมีเชื้อราอะไรไม่ดีไหม ในเนี้ยค่ะ เราจึงต้องทำการฆ่าเชื้อโรคด้วยการเอามาคั่วก่อนค่ะ ก่อนที่จะไป เป็นวัตถุปลูก ในกระถางต้นไม้ต่อไปนะคะ ขออนุญาตทำให้เสร็จก่อนนะคะ ก็เรียบร้อยพร้อมนำไปคั่วได้แล้วค่ะ เราก็จะทำการคั่วไฟกลางนะคะ ค่อนข้างอ่อนค่ะ เห็นไหมคะ ที่บอกว่าเรื่องป้องกันแมลงเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นไหม จะมีแมลงอยู่ในเปลือกไข่ออกมานะคะเนี่ย เราจะ เตรียมไว้ช่วงนี้ค่ะ ใกล้หมดฝนแล้ว พอหมดฝนเราก็จะมาทำการปลูก ขยายพันธุ์กุหลาบค่ะ เดี๋ยวไว้จะสาธิตให้ดูนะคะ ว่าผสมอย่างไรเป็นวัตถุดิบในการปลูกพืชเนี่ย อัตราส่วนอย่างไรบ้าง ไม่ใช่ว่ามีดินปุ๊บจะปลูกต้นไม้ขึ้นเลยนะคะ มันต้องมีวัตถุอื่นผสม เนี่ยค่ะ เราก็จะคั่วพลิกไปพลิกมาเงี้ยเรื่อยๆ ส่วนแมลงก็ปล่อยมันไปค่ะ เดี๋ยวมันสุกแล้วเราโขลกเข้าไปบดละเอียดแล้วมันก็เป็นปุ๋ยของพืชได้เช่นกันค่ะ ขออนุญาตคั่วให้สุกต่อเลยนะคะ คั่วไปสักพักก็จะได้กลิ่นของเปลือกไข่นะคะคาวพอสมควรค่ะ ดังนั้นเวลาทำใส่ผ้าปิดจมูกดีที่สุดนะคะ เราจะคั่วให้มันสุกแล้วก็มีรอยไหม้เกรียมๆเลยนะคะ คั่วไป นานพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าเปลือกไข่เยอะค่ะ คั่ว จากกลิ่นคาวๆไข่ก็จะกลายเป็นกลิ่นหอมเปลือกไข่เลยนะคะ ก็จะมีสีเหมือนกับเรา ไข่ปิ้งนะคะ สีออกน้ำตาล เข้มๆขึ้น เราจะคั่วแบบว่าให้มันแบบว่าหอมเปลือกไข่เลยนะคะ ให้หมดกลิ่นคาว นี่ก็จะได้ที่แล้วค่ะ แค่นี้อ่ะหอมแล้วค่ะ จะมีกลิ่นหอมไหม้ด้วยนะคะ นิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี้เราก็จะทำการตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตำร้อนๆก็ได้ หรือว่ารอให้เย็นแล้วค่อยตำก็ได้ ถ้าไม่อยากได้กลิ่นเยอะก็รอให้เย็นแล้วค่อยตำก็ได้นะคะ ตัวนี้จะสาธิตให้ดูก่อนครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะปล่อยให้เย็นแล้วค่อยตำค่ะ ตอนนี้ก็คือตำเลยใช้ครกตำน้ำพริกเรานี่แหละ ไข่ก็ฆ่าเชื้อโรคแล้วไม่มีอะไรค่ะ เราก็สามารถใช้ครกปกติได้เลยค่ะ ครกกระสาก ก็จะตำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ละเอียดได้ที่แล้วค่ะ แต่มันยังร้อนอยู่นะคะ เราก็จะผึ่งไว้ก่อนค่ะ ผึ่งให้เย็นก่อนนะคะ ผึ่งไว้สักพักให้ไข่ที่เราตำเนี่ยเย็นดีแล้ว แล้วเราก็หาถุง มาใส่ค่ะ เป็นถุงซิปล็อกประมาณนี้นะคะ ถุงขนมอะไรก็ได้ค่ะ ขนมแห้งๆนะคะ อันนี้ถุง มาจาก ที่สั่งซื้อถั่วมากินนะคะ แล้วก็มา DIY เอามาใส่พวกปุ๋ยพวกเปลือกไข่อะไรที่เกี่ยวกับ ต้นไม้พืชไว้ได้ค่ะ ตอนนี้ใส่ไม่ได้นะคะ เอามือไปแตะนี่คือยังระอุอยู่เลยค่ะ ร้อนค่ะ ถุงนี้ทำไว้ครั้งที่แล้วนะคะ เอาไว้โรยกระถางต้นไม้ได้เลยค่ะ หรือว่าเป็นวัตถุปลูก กุหลาบ หรือว่าปลูกต้นไม้ต่างๆ ตัวนี้ยังใส่ไม่ได้ค่ะ ร้อนอยู่ ให้เย็นก่อนนะคะ ถุงขนมอะไรก็ได้เอามา DIY ใส่ได้เลยค่ะ ขอให้ไม่มีความชื้นก็พอค่ะ และน้ำตาลด้วยนะคะ อันนี้ถุงถั่วค่ะ แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดหัวใจ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ และถ้าติดตามไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ มาสาธิตผสมดินปลูกกุหลาบให้นะคะสำหรับคนที่ชอบปลูกกุหลาบค่ะ